เป็นขนาดที่น้องสามารถเก็บได้แล้ว แต่ว่าถ้าแบบนี้น้องยังเก็บไม่ได้มันยังเล็กๆอยู่
ข้างหน้าแก่แล้วที่มันออก
อันนี้กำลังออกใช่ไหม
นี่กำลังจะบานเข้าไป ให้แรงบันดาลใจลูก
ไปเรียนหรืออะไรที่เกี่ยวข้องด้านนี้
ฟักทองก็
แต่เดิมเรากำหนด16แต่ตอนแรกเคยหาดูเอาไว้แล้วว่าขอเป็นราชาด้วยค่ะทำตรงนั้นอยู่แล้ว
พอผลผลิตได้ก็เก็บและนำไปจำหน่ายครับ
ก็ นั่นก็ ใช้ระบบแบบนี้ก็เหมือนกันครับ
เราเก็บดอกเพื่อเอาไปทำพันธุ์ได้ จะได้ไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์
ก็แน่นกว่านะคะ คือมันจะแน่นกว่า
มันได้เป็นหมาย
ใช่ไหม
เพราะว่าเขาปรุง
อ๋อเรานึกว่าแต่คุณโกหกแล้วอันนี้เอาไปขายที่ยังไง
บายเลย
มีแรงบันดาลใจในส่วนนี้ไหม
คูเมืองวิทยาคม มีคุณธรรมนำเทคโนโลยีอยู่อย่างวิถีพอเพียง เฮ้
นี่ข้าวโพดนั้นเราปลูกไอ้ข้าวโพด
อันนั้นกลุ่มปาล์มหรือเปล่า
กลุ่มปาล์ม มีลูกยังครับ
มีติดแล้วลองผสมแล้ว
เอามาตรงนี้ก็ได้นะครับ
ครับซึ่งเรา ผสมอู้ เอานี่ อันนี้แอตแลนติก ติดแล้วลูกนี้ นี่ครับอันนี้คือ4 วัน 4 วันใหญ่ขนาดไข่นกกระจอกเกสรนะครับก็จะใหญ่ประมาณไข่นกกระจอกเทศ นะครับซึ่งเราเห็นแล้วแหละว่าลูกนี้มันมีศักยภาพที่ว่ามันจะขยายใหญ่ได้ถึงขนาดตรงตามสายพันธุ์เราก็จะเอาลูกนี้ไว้ส่วนลูกอื่นพอสารอาหารมันถูกดูดมาที่ลูกนี้ปั๊บลูกอื่นจะสลัดทิ้ง อัตโนมัติตามกลไกของธรรมชาติเขาเลยเนี่ยก็คือจะฝ่อไปเลย ลูกนี้ก็จะใหญ่ เขาเปล่าๆเราจะได้รู้ว่ารสชาติแต่ละสายพันธุ์จะเป็นยังไงส้มนะครับตัวนี้มีปลูกในบ้านเราค่อนข้างเยอะแล้ว นะครับซันไลท์ F1 ตัวนี้ก็ เป็นสีเหลืองนะครับ เป็นมะเขือเทศราชินี เหมาะกับการบริโภค 1-2 คน นะครับ จริงๆแล้วมันจะมีความพิเศษกว่าถั่วฝักยาวธรรมดาในส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเพราะเนื้อจะแน่นแล้วก็กรอบงานของเด็กนักเรียน
คือเสียดายเนาะมาไม่ทันตอนที่แบบว่า
เพิ่งออกดอกเองไม่ใช่เหรอ
แค่ 2 เดือนเองเนาะ
ต้องเอาอะไร
จะให้เขานำเสนอยังไง
แรงบันดาลใจนะครับก็คือเรามีการวางแผนในการใช้ชีวิตในอนาคตนะครับ เพื่อใช้ในการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีนะครับ เนื่องจากผมมีความสนใจในด้านนี้นะครับ จึง สนใจเป็นพิเศษในการปลูกพันธุ์พืชต่างๆนะครับ เนื่องจากในอนาคตจะต้องจำเป็นจะต้องรับประทานใช่ไหมครับ เราก็จะต้อง มีการเพาะปลูกเพื่อรับประทานในอนาคตนะครับ ใช้เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการบริโภคนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีอาชีพเสริมได้ด้วยนะครับ เนื่องจากเราสามารถนำส่วนที่เหลือของเราไปขายได้